สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุขบายปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำขนมตาลฟูนุ่มกันค่ะ สูตรนี้นึ่งออกมาหน้าแตกแล้วก็ฟูมากๆเลยนะคะ หอมเนื้อตาลแล้วก็หวานมันพอดีเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราจะใช้แป้งข้าวเจ้า สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็เราจะใช้แป้งเค้ก สามร้อย กรัมค่ะ แป้งเค้กจะมีส่วนทำให้ขนมตาลของเราฟูนุ่มนะคะ จากนั้นใส่ผงฟูลงไป สอง ช้อนชาค่ะ ตามด้วยยีสต์แห้งนะคะ สอง ช้อนชาหรือว่า ห้า กรัมค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาหรือว่าประมาณ หนึ่ง หยิบมือนะคะ จากนั้นผสมส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่เนื้อตาลลงไปค่ะ เนื้อตาลปุ้ยซื้อมาจากในตลาดทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าใน Shopee Lazada ก็มีขายค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป สี่ร้อย กรัม วันนี้ปุ้ยเลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็ได้ค่ะ เราจะนวดแป้งจนกว่าจะเข้ากันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ปุ้ยดัดแปลงเองนะคะ จากสูตรโบราณเนี่ยเขาจะไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่ยีสต์นะคะ จะใช้แดดหรือว่าลูกแป้งช่วยทำให้ขนมตาลฟูนะคะ พอนวดเสร็จดีแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ โดยวันนี้ปุ้ยใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อย กรัมนะคะ นวดจนกว่าแป้งเนี่ยเขาจะมีความเหนียวนะคะ จากนั้นเติมกะทิลงไปค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้กะทิทั้งหมด หกร้อย กรัมนะคะ โดยปุ้ยจะทยอยใส่จนกว่าแป้งขนมตาลเราเนี่ยจะนวดเป็นเนื้อเนียนหรือว่าเข้ากันดีนะคะ เหตุผลที่ต้องนวดแป้งนะคะ เพื่อที่ทำให้ขนมตาลเนี่ยฟูนะคะ เราจะทยอยใส่กะทิไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นวดจนกว่าแป้งเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้น้ำตาลทรายของเราละลายหมดแล้วนะคะ เนื้อแป้งเนี่ยก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ ดูจากเนื้อแป้งเนี่ยยีสต์เริ่มทำงานแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็นวดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เคล็ดลับของขนมตาลนะคะ คือต้องนวดแป้งนะคะ ถ้าไม่นวดแป้งเนี่ยเขาจะขึ้นฟูยากนะคะ หลายคนอาจจะเคยลองทำมาแล้ว แล้วแป้งเนี่ยจะเป็นเนื้อแน่นๆนะคะ ไม่ฟูไม่นุ่ม แนะนำให้ลองทำตามได้เลยค่ะ พอเราได้แป้งเหลวประมาณนี้นะคะ ปุ้ยจะใส่นมจืดลงไป สามร้อย กรัมนะคะ นมจืดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ขนมตาลของเราขึ้นฟูนะคะ จากนั้นปุ้ยก็จะใช้ตะกร้อนะคะ ผสมให้เข้ากันเลย พอเราได้เนื้อแป้งที่มีเนื้อเหลวประมาณนี้นะคะ ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะพักแป้งประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ โดยปุ้ยจะใช้ฝาปิดให้มิดชิดอย่างนี้ค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งจนครบ สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ แทนแทนขนมตาลของเรานะคะ ก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆกับที่เราหมักขนมปังค่ะ แบบนี้แสดงว่ายีสต์ทำงานดีนะคะ ขนมตาลของเราเนี่ยเวลานึ่งออกมาแล้วต้องฟูแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมภาชนะในการนึ่งกันเลยค่ะ โดยวันนี้ปุ้ยใช้ถ้วยฟอยล์นะคะ เป็นถ้วยทาร์ตไข่ปุ้ยซื้อมา นานแล้วนะคะ ก็จะมาประยุกต์ใส่ นึ่งขนมตาลเลยนะคะ ส่วนถ้าใครไม่มีถ้วยฟอยล์สามารถใช้เป็นกระทงใบตอง หรือว่าจะเป็นถ้วยจีบสำหรับนึ่งขนมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำลงไปนึ่งในน้ำเดือดค่ะ เคล็ดลับที่จะทำให้ขนมตาลหน้าแตกนะคะ เราต้องนึ่งขนมในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ซึ้งเนี่ยจะต้องสนิทนะคะ ปิดฝาให้สนิทด้วยค่ะ นี่ค่ะ น้ำเดือดประมาณนี้เลยนะคะ สังเกตไฟของปุ้ยนะคะ ปุ้ยจะใช้ไฟแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งด้วยไฟแรง สิบสอง นาทีนะคะ พอครบ สิบสอง นาทีนะคะ ขนมของเราก็จะสุกประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หน้าแตกสวยงามด้วยนะคะทุกคน เนื้อขนมเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะคะ ปุ้ย confirm เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ปุ้ยลองนึ่งด้วยถ้วยจีบสำหรับนึ่งขนมให้ดูนะคะ ก็ออกมาหน้าแตกดีค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมะพร้าวโรยหน้านะคะ โดยปุ้ยใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ หนึ่งลูกค่ะ หรือประมาณ สามร้อย กรัม ผสมกับเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราจะนำไปนึ่งให้มะพร้าวเนี่ยสุกค่ะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เหตุผลที่เราต้องนึ่งมะพร้าวนะคะ เพื่อเป็นการถนอมมะพร้าวเนี่ยไม่ให้บูดง่ายนะคะ ถ้าใครจะทำขาย ทำไว้ตอนเย็น แล้วตอนเช้านำไปขายเนี่ย ก็คือรับรองว่า มะพร้าวเนี่ยไม่บูดแน่นอนค่ะ พอนึ่งครบเวลาแล้วเราก็จะนำมะพร้าวเนี่ยไปโรยหน้าที่ขนมตาลของเรานะคะ วันนี้ปุ้ยทำทานเองนะคะ ดูค่ะทุกคนเนื้อจะฟูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นยีสต์ด้วยนะคะ หอม เนื้อตาลมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็นำมะพร้าวที่เรานึ่งนะคะ มาโรยหน้าแบบนี้นะคะ วันนี้ปุ้ยทำทานเองนะคะ ปุ้ยก็จัดใส่มะพร้าวเนี่ยเต็มๆคำไปเลยนะคะ แล้วปุ้ยก็จะนำไปแจก พี่ๆน้องๆที่บ้านปุ้ยด้วยค่ะ ถ้าใครทำขายนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าทานขนมตาลร้อนๆนะคะ ก็สามารถนำมานึ่งใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่ขนมเนี่ยก็ยังจะเนื้อฟูแล้วเนื้อไม่แน่นนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ